วันนี้นำพาทุกท่านมาดูการปลูกข้าว การปลูกข้าวมีหลายวิธีนะ มีหลายวิธี <laughs> อันนี้เรียกว่านาดำ นาดำก็ปลูกในระหว่างที่มีน้ำ ต้องมีน้ำแล้วไปเพาะต้นกล้ามาแล้วก็ถอนกล้าจากแปลงกล้ามาปลูกนาดำลงไปในนาที่มีน้ำ ส่วนนาหยอดนาหว่าน จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ก็ตอนที่หยอดนั้นนะหว่านนั้นนะน้ำไม่มีระหว่างดินหยอดลงบนดินที่กำลังหมาดๆแฉะๆทีนี้ลักษณะนี้หญ้าจะขึ้นเยอะ เนื่องจากว่าหญ้านั้นเขาจะขึ้นบนดินที่ไม่มีน้ำ แต่วันนี้เราจะเห็นเกษตรกรมาเอาเครื่องมาตัดอะไรเอ่ย ขอให้ตัดหญ้านั่นแหละเนาะ ตัดหญ้า แต่ว่าทำไมตัดลงไปในต้นข้าวด้วย <laughs> นี่คือเป็นการกำจัดวัชพืชวิธีหนึ่ง คือตัดลงทั้งต้นข้าวและต้นหญ้าทำไมต้องตัด ตัดเพราะว่าหญ้าขึ้นสูงกว่าข้าว หญ้าไปปกคลุมต้นข้าวหมดแล้วนะ ก็ตัดทั้งข้าวทั้งหญ้าทั้งหญ้าทั้งข้าวตัดไปเลยทีเดียว หลังจากตัดเสร็จแล้วหญ้านั่นก็จะขึ้น <laughs> ยังไม่ขึ้นแล้วหญ้าจะขึ้นช้าหญ้าจะขึ้นช้า ข้าวจะขึ้นเร็วกว่าทำให้ได้ต้นข้าวได้ข้าวครับการทำนาการทำทุกอย่างเนาะการเกษตรเนาะก็ต้องดูแลก็ต้องหาวิธีในการดูแลที่เพื่อให้ได้ผลผลิต <laughs> ให้ได้ผลผลิตคุ้มค่า เพราะข้าวเนี่ยเป็นอาหารหลักของทุกๆคนทุกๆชีวิต ถ้าเราดูแลดีก็ได้ผลผลิตคุ้มค่า ตอนนี้ก็ต้องลงทุนเพิ่มต้นทุนไปในการตัดหญ้าเข้าไปนะตัดหญ้าหญ้าตัดพร้อมกับข้าวนั่นแหละตัดใบมันนะตัดใบมันเดี๋ยวข้าวมันก็จะแตกขึ้นมาใหม่แตกยอดขึ้นมาใหม่หญ้าก็ขึ้นมาเหมือนกันแต่หญ้าจะขึ้นมาช้ากว่าข้าวก็จะได้ข้าวที่เขียวขึ้นมาใหม่ แปลงนี้ไม่ได้ตัดแต่ถ้าทวนดูสังเกตดูที่ตอนที่พื้นที่ที่มีน้ำหญ้าจะไม่ขึ้นแต่ในนู้นน้ำตัวนั้นน้ำน่าจะไม่มีหญ้าจะขึ้นมาและหญ้าขึ้นมาเร็วออกดอกแล้วด้วยถ้าหญ้าออกดอกแล้วเดี๋ยวเขาก็มีเมล็ดดอกจากดอกหญ้าก็ร่วงหล่นลงนาอีกก็จะทำให้ เป็นเชื้อพันธุ์ในตัวต่อไปทำให้นารกเช่นเดิมเนาะ ฉะนั้น ถ้าเราดูแลดี ก่อนปลูกควรทำอย่างไร ปลูกแล้วควรทำอย่างไรหลังเก็บเกี่ยวแล้วควรทำอย่างไรนะ แต่ก่อนนี้เป็นวิธีที่ดั้งเดิมสมัยโบราณโบราณนั่นนะ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเขาจะเผาฟางข้าว แต่ปัจจุบันนี้มีการห้ามเผานะ ห้ามเผาเลยทำให้ ดอกหญ้าขึ้นมารก และดอกหญ้าเขาก็ขยายพันธุ์เร็วเลยปุ๊บปั๊บ ดอกร่วงมาก็แตก ต้นขึ้นมาใหม่เลย แป๊บเดียวเต็มทุ่งนาเลย เนี่ยสังเกตนาที่มีน้ำ จะไม่มีหญ้าขึ้น จะมีเห็นข้าวเต็มเลย ส่วนนาที่ ขาดน้ำ อันนี้คือเขาช่วงที่หน้าไม่ใช่หน้าฝนไม่ตกเขาสูบน้ำใส่ สูบน้ำจากบ่อบาดาลใส่ก็เลยทำให้ มีน้ำขัง น้ำขังก็เป็นวิธีที่กำจัดวัชพืชได้ ส่วนนาแปลงหนึ่งแปลงนี้ ใกล้กันนี้นะ ใกล้กันนี้ ไม่เห็นต้นข้าวเลยครับเห็นแต่หญ้า ดอกหญ้าเต็มเลยนี่ ดอกหญ้าเต็มเลยอันนี้ก็คงจะไม่ได้ผลผลิต จากข้าวเท่าไหร่แล้ว เพราะหญ้าออกมาออกดอก เดี๋ยวดอกก็ร่วงลงไปก็เป็นเชื้อพันธุ์ในต่อโอกาสต่อไปอีก อันนี้เต็มทุ่งนาเลยเต็มแปลงนี้หมดเลยหญ้าทั้งนั้น เนาะการดูแลรักษาดีก็จะได้ผลผลิตที่ดี การที่ดูแลไม่ทั่วถึงก็ทำให้ผลผลิต ได้ไม่เต็มไม่เต็มหน่วย บางทีอาจจะไม่คุ้มทุนด้วยซ้ำไปนะ มาดูแปลงนี้นะแปลงนี้ที่นาของวัด ให้นานสายันเป็น ผู้ปลูก อันนี้ตัด แล้วเหมือนกันนี่แหละตัดวิธีเดียวกันนี่คือ ตัดทั้งหญ้าทั้งข้าว ตอนนี้ก็ข้าวขึ้นมาแล้ว หญ้าไม่ขึ้นเนาะ หญ้าขึ้นมาไม่ทัน ข้าวขึ้นมาก็เห็นข้าวเขียว เดี๋ยวอีกสักน่าจะเดือนนึงก็คงจะออกดอกออกเมล็ด ครับก็นี่วิธีการที่ทำได้ ผลผลิตดีเนื่องจากเราดูแลเขาดี กำจัดวัชพืชก่อน กำจัดวัชพืชแล้วก็จะได้ต้นข้าว จะสังเกตใบข้าว ที่โดนตัดไป จะไม่เห็นปลายใบข้าวแล้ว โดนตัดไปแล้ว แต่หญ้านั้นก็ต้นหญ้านั้นก็ ถูกตัด ทับถมลงไปที่นี่นะหญ้าไม่ขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวถึงเวลานั้นก็จะได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วย ต้นพืชต้นหญ้า <laughs> จะเจริญงอกงามเร็ว และเขาก็จะทนทุกอย่าง ทนแดด ทนร้อน ทนฝน ทนแล้ง ถึงแม้ว่าหน้าแล้งเขาตายหมดแล้ว พอมีน้ำฝนตกลงมาอีก ก็ขึ้นมาปุ๊บปั๊บ รวดเร็วทันใจ <laughs> เร็วกว่าพืชที่เราปลูกอีกนะครับ ก็อย่างตอนนี้ หลายๆ ที่ก็ใช้สารเคมีกำจัด แต่สารเคมีก็แพง แพงที่ต้องไปซื้อต้องมาพ่น แล้วเป็นอันตราย เห็นเป็นอันตรายต่อคนแล้วก็พืชด้วย หลายๆ อย่างนะ ก็พยายาม เขาก็พยายามหลีกเลี่ยงกันนะ ไม่ให้ใช้สารเคมีพ่นกำจัดวัชพืช แต่ก็มีผู้ที่ทำอยู่ก็มี เนื่องจากว่าดูแลไม่ทัน ดูแลไม่ทันก็ต้องใช้สารเคมีพ่นกำจัดวัชพืช บริเวณภายในวัดก็หญ้าขึ้น ก็ดูแลไม่ทั่วถึงเหมือนกัน เนื่องจากว่าพื้นที่กว้าง หลวงปู่ก็อยู่รูปเดียว เก็บก็ไม่ทัน กิ่งมงกิ่งไม้ที่แห้งๆ โดนฝน โดนลมร่วงลงมา ก็เป็นอะไรที่ต้องใช้แรง แรงกาย แรงใจ ต้องมีใจรัก ใจเมตตา ใจศรัทธา ถึงจะอยู่วัดป่าแบบนี้ได้นะ วัดป่าที่ไม่มีอะไรอำนวยความสะดวกสักอย่างเดียว <laughs> ญาติโยมญาติธรรมก็ไม่เข้ามาหา ก็มาทำบุญ หญ้าขึ้นรกเลยเนี่ย หญ้าขึ้นรก เขาหนึ่งปู่ขอถ่ายบรรยากาศโดยรอบๆ วัด ท้องทุ่งนาและภายในวัด ให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมรับทราบเนาะ บริเวณนี้หลวงปู่สร้างไว้ตั้งแต่ 2 ปีแล้ว ยังได้แค่นี้อยู่ <laughs> ยังไม่ได้เทพื้น คิดไว้ว่าจะเทพื้นอยู่ แต่ว่ายังหาปัจจัยไม่ได้ ท่านแรกก็ว่าจะสร้างไปปีละนิดละหน่อย แต่ปรากฏว่าหยุดชะงักไป 2 ปีไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ขยับงานไปไหนเลยเนาะ จะสร้างเป็นพุทธคยาเจดีย์ จะสร้างไว้เป็นอนุสรณ์ เนื่องด้วยชีวิตเราเกิดมาในชาตินี้ ชีวิตเรานั้นสั้น แต่ถ้าเราสร้างอนุสรณ์ไว้ ถวายเป็นพุทธบูชา ก็จะยั่งยืนสืบไปนานกว่าชีวิตของเรา เหมือนบริเวณนี้ที่บรรพบุรุษสร้างไว้ให้เมื่อ 700 ปีที่แล้ว ก็ยังอยู่ให้เราได้มาดู ได้มาเห็น ได้เข้ามารักษาอยู่นะ จากนั้นก็ ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะ ท่านใดที่มีจิตศรัทธา จะร่วมสร้างบุญไปกับหลวงปู่ดูแลพุทธทานแห่งนี้ ก็สามารถสมทบปัจจัยแจ้งความจำนงมาได้ที่หลวงปู่ เบอร์โทรศัพท์ 0654898652 ก็สามารถได้ร่วมบุญร่วมสร้างกันในถวายไว้เป็นพุทธบูชาในบวรพุทธศาสนาเนาะ ก็ขอเชิญชวนเนาะ <laughs> เราเกิดมาชาตินี้แล้ว สร้างอะไรไว้ในบวรพุทธศาสนาสักชิ้นหนึ่งเนาะ เป็นพุทธคยาเจดีย์ศรีโป่งชัย ไม่ได้สร้างใหญ่โตแล้ว สร้างแค่นี้แหละ กว้าง 7 คูณ 7 เมตรแค่นั้นนะ 7 คูณ 7 เมตร สูง 21 เมตร 21 เมตรครับ เพราะของเดิมมีอยู่แล้ว มีเสาหินอโศก เจดีย์สารนาถ และวิหารพระนอน วิหารพระปรินิพพาน พุทธคยาเจดีย์คือสถานที่จำลอง พุทธองค์ทรงตรัสรู้ที่พุทธคยาเจดีย์ ก็เป็นรูปลักษณะนี้ครับ ลักษณะที่สร้างแบบจำลองไว้นี่อยู่นะครับ เป็นลักษณะนี้ เป็นลักษณะนี้นะ ก็ขออนุโมทนาเชิญชวนนะครับ ติดต่อที่หลวงปู่เนาะ เบอร์โทรศัพท์ 0654898652 ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงอำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ สมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเทอญ สาธุ